คือมันก็เป็นโรงงานใหญ่ๆซะส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้นตอนหลังโซนนี้จะเป็นโรงงานของจีนจะเข้าเนี่ยไงคะ
คลองหนึ่ง
ไอ้ถนนเมตรหนึ่งอ่ะมันจะไปโผล่ ค่ะ
แต่ถ้าคุณยกเป็นที่สาธารณะเนี่ยเดี๋ยวผมเอาอบจ.
มันยังไม่ยกอะค่ะ
มาดูอันนี้พูดตรงๆอ่ะก็ไปทำความเข้าใจว่าทางโครงการเขาก็ยังไม่ได้จะปิด เข้าใจป่ะพูดนึกถึงจิตใจคนอื่นบ้าง นะผมไม่ใส่ใจผมไม่มาหรอกเพื่อประชาชนนะ
ไม่ตอนที่บ้านไป
เอาถ้าคุณจะปิดคุณก็ปิดไปแต่ผมจะต่อสู้เพื่อประชาชนให้เต็มที่จำผมไว้ เอาถ้าคุณจะเอาแต่ผลประโยชน์คุณปิดไปเลยแล้วเดี๋ยวผมจะฟ้องศาลปกครองอะไรเพราะว่าให้คุ้มครองประชาชนต้องใช้ได้จำผมไว้
ตอนนี้เราไม่ได้คิดจะปิด
ผมจะสู้คุณสุดฤทธิ์เลยคุณปิดให้ประชาชนเดือดร้อนผมยอมไม่ได้
ไม่เป็นไรค่ะท่าน เราไม่ได้คิดจะปิดค่ะ
ก็แล้วแต่ไงแต่ถ้าคุณจะทำเดี๋ยวผมจะตั้งทีมกฎหมายผมจะศึกษาเหมือนกันผมจะปกป้องพี่น้องประชาชนทั้ง371ครัวเรือน
ได้ค่ะ
ใช่เมื่อก่อนเป็นสะพานไม้เล็กๆค่ะ แล้วนายกเขาก็ปรับให้เป็นสะพานใหญ่รถข้ามได้
แล้วอันนั้นพอรถข้ามได้รถไปออกไหน
รถก็เข้าบ้านค่ะตามบ้าน เข้าตามบ้านอ่ะ
หามก็จากตรงนี้ไปเข้าตรง มันลำบากมาก
ใช่พอมีรถแต่มันก็พอ นั่นได้
มันลองดูที่ไอ้หน่องถ้าสมมติว่าจากเส้นนี้ของเรา
ให้ผมประสานทั้งสองเทศบาลมาให้แต่ ข้างฝั่ง ทั้งสามแก้วทั้งทุกคนน่ะไม่มาช่วยเขาเลยปล่อยเขาน้ำท่วม
มันช่วยยังไง
ช่วยยังไงคุณไม่ยกที่
นะฮะแล้วบริษัทตอนนี้เขาเปลี่ยนนิติรุ่นใหม่ชุดใหม่เข้ามานะครับแต่ขณะเดียวกันการแก้ปัญหาเนี่ยไม่ใช่แก้ปัญหาโดยการที่คุณเอาป้ายมาปิด แล้วทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยตื่นตระหนก ถูกไหมทางก็เคยใช้กันมา30กว่าปีอย่างเงี้ยอยู่ๆคุณเอาป้ายมาติดว่าเอ้ยอันนี้จะปิดอย่างเงี้ย มันถูกไหมเพราะนั้นพี่น้องผมเป็นประชาชนผมก็ยอมไม่ได้ นะครับผมก็เลยมาเจรจาเขาโดยมากันท่านนายกลำสามแก้วท่านนายกนครรังสิตนะแล้วทีมงานของครูคดก็มานะเพราะมันเป็นเขตต่อเนื่อง3ที่นะครับแต่ขณะเดียวกันก็หาทางคุยกับเขา นะคุยกับทางนิติรุ่นใหม่ชุดใหม่ที่เข้ามาเนี่ยที่เอาป้ายมาติดเนี่ย นะก็เจรจาโอเคขอให้พี่น้องประชาชนอย่าตื่นตระหนกให้ท่านประธานพันทองนะบอกพี่น้องประชาชนแถวนี้ด้วยว่า เขารับปากว่าเขายังไม่ปิด นะครับยังไม่ปิดแต่เดี๋ยวจะมาคุยหาทางออกกัน
ชุมชนนี้นะคะเป็นชุมชนที่ดั้งเดิมนะคะเมื่อก่อนไม่มีทางเข้าออกนะคะก็เป็นสะพานไม้ที่ทำกันมาดั้งเดิมนะคะซึ่งสะพานไม้ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนจะโยกอะค่ะแล้วก็ทางเราก็เอางบมาปรับปรุงสะพานตรงนี้นะคะแล้วดั้งเดิมในเขื่อนเนี่ยไม่มีถนนนะเป็นเขื่อนธรรมดาแล้วก็ มาทำเขื่อนเพื่อให้รถวิ่งได้ด้วยมอเตอร์ไซค์วิ่งได้ด้วยแล้วก็เป็นการดูแลพี่น้องประชาชนยามเดือดร้อนนะคะไม่ว่าจะเป็นพื้นที่เกิดสุขภาพด้านสุขภาพน่ะฉุกเฉินเร่งด่วนหรือไฟไหม้ฉุกเฉินขนาดไฟไหม้ครั้งที่แล้วเนี่ยยังต้องอาศัยทางเข้าทางโชคชัยนะคะแล้วก็ใช้ของเรามาอย่างเร่งด่วนก็นี่ปัญหาอุปสรรคที่ชาวบ้านพี่น้องตรงนี้เป็นทางที่ไม่มีทางออกชัดเจนค่ะ
ครับตอนนี้นะฮะเราก็มีโครงการทำถนนเลียบคลองอยู่นะฮะตรงหลังโรงเรียนธัญบุรี นะฮะซึ่งตรงนั้นน่ะจะมีระยะทางที่เรามีงบประมาณและเราจะทำคือ150 เมตรแต่ณวันนี้เราได้มาพูดคุยกันนะฮะหลาย ๆ พื้นที่ที่มาร่วมกันช่วยแก้ไขให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเรายินดีครับถ้าเกิดเดี๋ยวเรามาร่วมกันนะฮะหาแนวทางที่จะขยายทางนะฮะให้พี่น้องประชาชนได้สัญจรได้สะดวกมากขึ้นครับเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนครับ